สวัสดีเพื่อนชาวเกม Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์ตัวละครตัวใหม่ประจำ patch หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือในส่วนของตัวน้อง Vivian ฮะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก ใครที่เป็น main สายทีม Anomaly เนี่ย ผมบอกว่าพลาดไม่ได้ ตัวละครตัวนี้ damage แรง damage นอกสนาม แล้วก็แปะธาตุอีเทอร์ได้อีกด้วย เรียกว่าตึงๆไปเลย เดี๋ยวในคลิปนี้เช่นเคยฮะเราจะมาไกด์มารีวิว skill mechanic แนวทางการเล่น แนวทางการปั้น การจัดทีม ของตัวละคร Vivian ใส่ W-Engine อันไหน ใส่แผ่นดิสแบบไหน จึงจะเก่งจึงจะแรงมากที่สุดฮะในคลิปนี้จะมีการไกด์ให้ครบถ้วนเลย เช่นเคยก่อนไปชมกันฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมเลยฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะผมพามาดูกันที่จุดเด่นของตัวละคร Vivian กันตัวของ Vivian เนี่ยจะเป็นตัวละครสาย Anomaly หรือว่าธาตุปกตินะฮะ แล้วก็เป็นตัวของธาตุอีเทอร์ด้วย ซึ่งจุดเด่นเลยของตัวละครตัวนี้ก็คือ sub ดี พี เอส ฮะ สามารถทำ damage ได้จากตัวของนอกสนาม แล้วบอกเลยว่า damage เนี่ยถือว่าแรงมากๆ และเราฮะสามารถแปะตัวของธาตุอีเทอร์ก็คือเป็น Anomaly Ether ได้จากตัวของนอกสนามได้อีกด้วยรวมไปถึงครับตัวของ Vivian ยังเล่น combo กับ Disorder เรื่องการผสมธาตุได้ดีมาก เพราะว่ามีการแปะธาตุที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ damage แรง รวมไปถึงฮะเพิ่ม damage ของตัว Disorder ได้อีกด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นหลักเลยของตัว Vivian ก็ว่าได้ เรียกได้ว่าใครกำลังทำทีมสาย Anomaly หรือว่าเป็น main สาย Anomaly อยู่ ตัวของ Vivian เนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะฮะพามาดูกันที่ skill ความสามารถตัวละครหรือว่า mechanic ของตัวละคร Vivian กัน ซึ่งบอกเลยว่า Vivian เนี่ยมี mechanic ในการเล่นที่ไม่ซับซ้อน คือเข้าใจไม่ยากเลย และก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ เรามาดูกันที่ mechanic กันฮะ mechanic เนี่ยจะมีการเล่นเกี่ยวกับตัวของการเก็บ stack stack ก็อยู่ที่ทางด้านล่างหลอด เอช พี หรือว่าหลอดเลือดดูได้ตามภาพตรงนี้ได้เลยฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการเก็บ stack อยู่ที่ สอง รูปแบบ แบบแรกเลยก็คือเป็นจุดเล็กๆ เป็นวงกลม วงเล็กด้านในตรงนี้ แบบที่สองเลยคือเป็นวงกลมวงใหญ่ที่อยู่ด้านนอกตามภาพตรงนี้เลยฮะ ผมขอเรียกว่าเป็นวงเล็กวงใหญ่ เอาเข้าใจง่ายๆประมาณนี้ไปเลย แล้วก็วิธีการเล่นหรือว่าใช้งานจริงเนี่ยเราจะมีการเก็บตัวของ stack เป็นวงเล็กก่อนก็คือ step ที่หนึ่งฮะ พอเราเก็บวงเล็กได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการใช้ในการเปลี่ยนแปลงวงเล็กเนี่ยให้กลายเป็นวงใหญ่วงด้านนอกตรงนี้ หลังจากนั้นฮะเราก็สลับตัวออกไปนอกสนาม เท่านี้เองฮะ Vivian ก็สามารถทำ damage ได้จากนอกสนามแล้ว แม้ในคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูฮะวิธีการเก็บ stack เก็บยังไงให้ได้ เก็บวิธีไหนได้บ้าง เก็บให้ไว เรามาดูกันที่การเก็บ stack แบบแรกเลยดีกว่าฮะการเก็บ stack แบบแรกนะฮะจะเป็นการเก็บ stack แบบวงเล็กก็คือเป็นจุดด้านในก่อน วิธีการเก็บคือมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลากหลายวิธีมาก อันดับแรกเลยก็คือเข้าสู่การต่อสู้ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะฮะเขาจะให้มาเลยอยู่ที่ สอง อันด้วยกัน หลังจากนั้นเกิดอยากได้เพิ่มเนี่ยวิธีแรกก็คือการโจมตีปกติ การโจมตีปกติเนี่ยต้องตีถึง สี่ ครั้ง และครั้งที่ ห้า เนี่ยมันจะได้มาอยู่ที่หนึ่ง stack ซึ่งบอกเลยว่าวิธีนี้ช้ามากๆ แล้วก็เสียเวลาด้วย ถัดมานะครับวิธีที่สองก็คือการกดจ่าย skill แบบเสียพลังงาน skill ธาตุแล้วตรงนี้ พอจ่ายแล้วเนี่ยเราจะได้อยู่ที่สาม stack ด้วยกันฮะ แล้วก็อันต่อไปก็คือการจ่ายท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายเนี่ยเราใช้ ulti เสร็จแล้ว เราจะได้อยู่ที่ห้า stack หรือว่าเต็มเลยเรียบร้อยตรงนี้ แล้วก็ถัดไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการ chain monster ล้ม เราชงเรา chain เข้ามาตรงนี้ เราจะได้อยู่ที่สอง stack ด้วยกัน แล้วก็วิธีสุดท้ายใช้งานกันค่อนข้างบ่อยมาก ก็คือการ parry เวลามันขึ้นวงเหลืองหรือว่าแสงเหลืองขึ้นมา แล้วกด Vivian ออกมา parry ตรงนี้ เราจะได้อยู่ที่สอง stack ด้วยกัน เราใช้ทั้ง ห้า หรือ หก วิธีนี้วนๆกันไปฮะในการเลี้ยง stack ของตัว Vivian ให้ได้ต่อเนื่องมากที่สุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นของวงเล็กเนาะ และก็ต่อไปนะฮะจะเป็นวิธีในการเปลี่ยน stack วงเล็กให้กลายเป็นวงใหญ่ อันนี้คือง่ายมาก ให้เราฮะทำการกดโจมตีปกติ หนึ่ง ครั้ง ในตอนที่เราอยู่ในสถานะลอยตัวอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะลอยตัวหลังจากเราจบ combo ทุก combo อยู่แล้วที่กล่าวมาทั้ง ห้าหก วิธีข้างต้น แค่เรากดโจมตีปกติต่ออีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเป็น stack วงใหญ่เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคในการ cancel animation ด้วยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่โหมดบินเรียบร้อยแล้ว เรากดทำการสลับตัว จะสลับตัวเป็นตัวละครไหนก็ได้ขอแค่สลับตัว เอาตัวยืนสนามตัวอื่นมาแทน Vivian ตรงนี้ Vivian เนี่ยจะออกแอนิเมชันอัตโนมัติอยู่แล้ว ก็เป็นการ cancel animation ไปในตัว ก็เชียร์ว่าใช้วิธีการสลับตัวจะง่ายมากที่สุดฮะแต่ว่าอย่าลืมต้องสลับตัวตอนที่ Vivian อยู่ในโหมดบินเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะฮะเรื่องการใช้งานจริง อันนี้ก็ง่ายๆเลยเมื่อเราทำการสลับตัวเอาตัวละครมายืนเรียบร้อยแล้ว Vivian มีเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยฮะเพียงแค่ตัวละครเนี่ยใช้ skill ที่เสียค่าพลังงาน ก็จะมีการใช้หนึ่ง stack เป็นระเบิดตัวของดอกไม้ขึ้นมาทำ damage จากนอกสนามโดยตรงนี้ หรือว่าเมื่อมอนมีการติดสถานะผิดปกติอะไรก็ตามแล้วแต่นะฮะ Vivian ก็จะใช้หนึ่ง stack ในการระเบิดโจมตีใส่ตัว monster จากนอกสนามตามนี้อยู่แล้วก็คือง่ายๆไปเลย ซึ่งในส่วนต่อไปนะฮะตัวของ Vivian ยังมี core skill ที่มี damage เสริมมี buff ด้วยเรียกว่าค่อนข้างดีเลย ตรงนี้ฮะมันจะมี damage ที่มีชื่อว่า A Boom เสริมขึ้นมา ถ้าเกิดว่าตัวของ damage Vivian เนี่ยที่มันไปโจมตีดันไปโจมตีโดนฮะสูที่ติดสถานะ Anomaly อยู่ จะเป็นใดๆก็ตามแล้วแต่ไฟน้ำแข็งอีเทอร์คือใดๆก็ได้แล้วแต่เลยฮะถ้ามีการติดอยู่มันจะมี damage เสริมแถมอีกหนึ่งครั้งเป็น damage A Boom บอกเลยว่าตรงนี้แรงมากตัวคูณก็จะตามตรงนี้เลย สามารถมาเช็คกันได้ แต่ละอันเนี่ยมันจะมี damage ที่ไม่เท่ากัน แถมแต่ละอันเนี่ยมันจะคิดตามค่าชำนาญ Anomaly ของ Vivian บวกกับค่าอันเดิมของมันด้วย อันนี้ก็ต้องไปคำนวณกันเอาฮะแต่บอกเลยว่าแรงหายห่วงแน่นอน แล้วแค่นี้ไม่พอยังมีการสร้าง damage Ether เป็น damage DoT ที่ตัวศัตรูด้วย ก็เลยเรียกว่า damage เยอะมากนะสำหรับตัวของ Vivian แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสามารถจัดทีมตรงตามเงื่อนไขตามนี้ได้ ก็คือจัดเป็นตัวของธาตุผิดปกติ หรือว่าธาตุอีเทอร์เหมือนกันเลยกับตัวของ Vivian ฮะมันจะมีการทำให้ Vivian เนี่ยมีการโจมตีเสริมเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้ง เมื่อศัตรูมีการติดสถานะ Anomaly ด้วย รวมไปถึงอันนี้ทีเด็ดเลย ความเสียหายกัดกร่อนหรือว่าอีเทอร์เนี่ยจะแรงขึ้น แล้วก็ความเสียหาย Disorder ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นด้วยทำให้ใครที่ได้เป็น main Disorder ตรงนี้ Vivian ถือว่าเหมาะมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะผมพามาดูที่แนวทางการเล่น บอกว่าตัวนี้แนวทางการเล่นคือง่ายมาก ผมจะให้ keyword สำคัญนะฮะ keyword สำคัญเลยของตัวละคร Vivian ก็คือ เราจำเป็นต้องพยายามเลี้ยง stack ให้ตัวละคร Vivian เนี่ยมี stack ได้อย่างต่อเนื่อง เท่านี้คือจบแล้วเพียงพอเลยฮะ ซึ่งวิธีการก็มีการบอกไปแล้วว่าใช้วิธีการแบบไหนบ้าง เวลาเล่นจริงฮะ อย่างเช่น เปิดมาถึงเนี่ยเรามีตัวของ stack มาอยู่แล้ว สอง อัน เราสามารถให้ Vivian ทำการกดจ่าย skill แบบเสียพลังงานได้อีก สาม อัน รวมเป็น ห้า แล้วก็สลับตัวออก เอาตัวละคร Anomaly ยืนสนามมาเล่นได้เลย พอเราโจมตีไปเรื่อยเนี่ย Vivian ก็มีการใช้ damage ใช้ตัวของ stack ไปเรื่อยจากนอกสนามอยู่แล้ว พอบางจังหวะฮะเราเห็นมอนทำการโจมตีมาที่เป็นโจมตีสีเหลือง สามารถ parry ได้ ให้เราใช้การ parry เพื่อเติม stack มาที่ Vivian ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใครที่มีค่าพลังงานเพียงพอแล้ว แล้ว stack เนี่ยมันเหลือน้อยหรือว่ามันหมดไปแล้วเนี่ยก็สามารถสลับตัว Vivian มาเพื่อกดจ่าย skill เพื่อช่วยเติมตัวของค่า stack ได้เหมือนกัน ulti มีก็สามารถกดได้เหมือนกัน ข้อควรระวังเดียวเลยก็คือเราอย่ากดตอนที่ stack เราเต็มแล้วนะครับเพราะว่ามันจะไม่เก็บสะสมนะ ถ้าเกิดว่าเราเต็ม ห้า แล้วกด ulti อีกทีนึงก็จะเสียไปเลย ห้า อันฟรีก็เชียร์ว่าพยายามใช้ stack ให้หมด อย่าพยายามเก็บให้เกิน แล้วก็พยายามเลี้ยง stack เอาไว้ให้ได้ เท่านี้คือจบแล้วครับตัวของ Vivian ที่เหลือก็เล่นตัวละคร Anomaly เน้นแปะธาตุบ่อยๆติด Anomaly บ่อยๆเท่านี้ถือว่าจบแล้วเป็นแนวทางการเล่นที่ผมมองว่าเล่นได้ค่อนข้างง่าย แค่เราต้องจำว่าเราเก็บ stack ได้จากวิธีไหนบ้าง เล่นให้ชินผมมองว่า Vivian เนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะเผื่อใครอยากเห็นว่าตัวของ Vivian damage จริงๆเนี่ย damage มันแรงประมาณไหน ผมก็จะมี damage Vivian ฮะมาให้ดูเหมือนกันซึ่ง damage ที่แรงจริงเนี่ยมันคือ damage A Boom damage พวก DoT เนี่ยมันจะไม่แรงมากแต่ว่าเน้นถี่ damage ที่โจมตีเสริมนอกสนามเนี่ยมันก็จะไม่แรงมากแต่ว่าเน้นถี่เน้นบ่อยไอที่ดูมี damage แรงจะจัดเลยเนี่ยก็คือในส่วนของตัว A Boom ตรงนี้ผมจะลองกับทีมกายภาพกับตัวเจนก่อนตามภาพเลยฮะเรียกได้ว่าหลักแสน A Boom แถมหลักแสนได้สบายๆบางจังหวะเนี่ยมันเด้ง A Boom มา สอง อันด้วยแสนกว่า สอง อันก็รวมแล้วก็สี่สห้าแสน damage burst ตอนที่มันเด้งมาเนี่ยสามสี่เลขเนี่ยรวม Disorder ด้วยรวมถึงตัวของ Exalt ด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าร่วมล้านเลย เล่นคู่กับทีมเจนระเบิด Exalt มาตรงนี้ เอบูมก็ถือว่าโหดมากๆเช่นเดียวกันนะหรือว่าเนี่ยจะลองไปเล่นกับทีมอื่นๆเล่นคู่กับตัวของยานางิตามภาพตรงนี้อันนี้ก็แรงไม่แพ้กันเรียกได้ว่าขึ้นหลักแสนได้สบายๆซึ่งเนี่ยเวลาเล่นจริงแล้วเราอาจจะมีบงมี buff นู่นนั่นอาจจะสามารถแรงได้มากกว่านี้ด้วยผมมองว่า damage Vivian เป็นตัวละครที่ damage เยอะมากถ้าเราสามารถเลี้ยงใส่ได้ต่อเนื่อง damage คือหายห่วงแน่นอนฮะขึ้นหลักแสนแสนกว่าเป็นล้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมประมาณนี้เรื่องของ damage Vivian แล้วก็เรื่องการแปะธาตุที่ผมลองเช็คดูฮะเราแปะธาตุได้ค่อนข้างดีตามภาษาตัวละคร Anomaly อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่แนวทางการจัดทีมของตัวละคร Vivian บ้างบอกเลยว่าจัดทีมได้หลากหลายมากๆเริ่มดูที่ทีมได้เลยฮะทีมคู่กันเลยกับตัวของยานางิอันนี้คือเหมาะมากอยู่แล้วเพราะว่ายานางิเนี่ยเป็นตัวละครที่ยืนสนามค่อนข้างนานตัวของ Vivian ก็เล่นนอกสนามไปบังคับ Disorder ติดฮะติดได้ทั้งคู่เลยติด Disorder ของตัวยานางิก็ได้ติด Disorder จากการผสมธาตุก็ได้แล้วก็ติด A Boom ได้อีกภาพรวมคือ damage จึงเยอะมากการเล่น damage ที่ดีมากแล้วก็ตัวละครสุดท้ายแล้วแต่เพื่อนเลยฮะแอสซ่าเหยาก็ได้หรือจะเป็นลินนะหรือเป็นตัวละครอื่นๆสายฟงสายฟรีก็ใช้ลูซี่นิโครผมว่าก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันฮะทีมนี้จะเป็นทีมที่เหมาะมากใครที่มีตัวของยานางิอยู่หาตัวละครมา combo ด้วยตัวของ Vivian ถือว่าค่อนข้างเหมาะมากๆฮะถัดไปฮะเรามาดูที่ทีมของเจนโดทีมของเจนโดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่เหมาะมากเช่นเดียวกันฮะเพราะว่าเจนโดก็เหมือนอย่างนี้เลยเป็นละครยืนสนามที่ค่อนข้างนานต้องการเวลาสนามค่อนข้างเยอะตัวของ Vivian ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะซับ damage ได้ทำ damage ไปท่องไปท่านได้แถมตอนระเบิดมาทั้ง Exalt ทั้ง Disorder ทั้ง A-Boom ถ้ามันเด้งพร้อมกันเนี่ยบอกแล้วว่าเลือดมอนไหลเป็นน้ำฮะ damage ขึ้นหลักล้านได้สบายๆเรียกว่าเล่นคู่กับเจนโดถือว่าเหมาะมากๆเช่นเดียวกันกับตัวของ Vivian ตัวสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยฮะทั่วไปได้หมดเลยจะซีซ่าแอสซ่าเหยาลูซี่หรือนิโครก็สามารถใส่เอามา buff ตรงนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันเลยฮะหรือว่าเพื่อนคนไหนนะฮะที่มีตัวของมิยาบิอยู่แล้วก็ไม่ได้มีตัวของยานางิหาตัวละครปั่นเสร็จให้ตัวของมิยาบิตัวของ Vivian ถือว่าเล่นได้โอเคเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถเร่งตัวของ Disorder ได้ไวเหมือนตัวของยานางิหรือว่าปั่นเสร็จได้ไวฮะแต่ผมมองว่ามันสามารถเล่นได้ก็คือสามารถเก็บเสร็จให้ตัวของมิยาบิเล่นได้อาจจะไม่เร็วมากแต่ก็ถือว่าลื่นเหมือนกันแล้วก็ damage แถมจากตัวของ Vivian เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะใช้ได้เหมือนกันที่ลองเล่นก็สามารถเล่นกับตัวของมิยาบิได้หรือใครที่มีครบเลยฮะมียานางิด้วยมีตัวของ Vivian มิยาบิด้วยสามอโนไปเลยช่างมันเรื่อง buff ฮะเรียกว่าเล่นเล่นยัด damage ไปเลยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันแล้วแต่เพื่อนเอาไปพลิกแพลงเลยฮะตัวของ Vivian เนี่ยสามารถไปได้กับทุกตัวละครทุกทีมที่เป็นตัวละครสาย Anomaly คือเล่นได้หมดเลยอย่างเช่นฮะไปกับตัวของไพเพอร์ก็ได้ตัวของเกรซก็ได้หรือใครเนี่ยจะเล่นเป็นสามอโนที่ใส่เบอร์นิกเข้าไปด้วยผมมองว่าก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันฮะส่วนตัวละครสาย sup ก็ตามไปเลยนะสามารถเลือกหยิบจับได้ดีสุดเลยเป็นตัวของแอสตาเหยาฮะรองลงมาก็พวกซีซ่าลินนะผมมองว่าสามารถใช้งานได้แล้วแต่ทีมไป หรือใครที่มีก็พวกนิโคลูซี่ก็ใช้งานได้เหมือนกัน การจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้หลักๆแล้ว เล่นคู่กับตัวละคร Anomaly ที่เป็นสายยืนอีกหนึ่งตัว ถือว่าไปได้หมดเลยกับตัวของ Vivian นั่นเองฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวของ Vivian กันบ้าง เราจะมีการปั้นหรือว่าบิวเซตยังไง ให้ตัวของ Vivian เก่งมากที่สุดฮะ เริ่มดูกันที่ค่า stat ก่อน อันดับแรกเลย เราจะเน้นค่าชำนาญ Anomaly เป็นหลักเพราะว่าเป็น damage หลักอยู่แล้ว พวก damage Ether ต่างๆ หรือว่าพวก A Boom ต่างๆในตรงนี้มีการคิดค่าชำนาญ Anomaly ด้วยสำคัญเลยฮะ เราพยายามดันชำนาญ Anomaly ให้ได้เยอะที่สุดเข้าที่เยอะได้ เอ ที เค เนี่ยอาจจะไม่ต้องเน้นมาก คือเน้นค่านี้เป็นหลักเยอะที่สุดเข้าที่เยอะได้ แล้วก็ควบคุม Anomaly เนี่ยใครที่มีเยอะก็ถือว่าแปะธาตุได้ง่าย อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน หรือใครจะไม่เน้นควบคุม Anomaly เน้นปั่นพลังงานเลี้ยงเสร็จง่ายๆ จะใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานขึ้นมา แบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่ว่าเราโฟกัสความชำนาญ Anomaly เป็นหลักไปเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะสำหรับแนวทางการอัพสกิลแน่นอนสกิลนี้เป็น damage หลักเลยของตัวละคร Vivian ก็คือ A Boom ฮะเชียร์ว่าอัพให้เต็มเป็นสกิลแรก อันเนี้ยเนี่ยเชียร์ว่ายังไงก็ต้องเต็มฮะ อัพเต็มไปได้เลย ส่วนสกิลอื่นๆ ผมมองว่าไม่เต็มก็ได้มันแล้วแต่ฮะ ใครที่อยากให้ตัวของ Feather Bloom ที่มีการเสริม damage โดยการใช้ stack ข้างนอกเนี่ย ที่ไม่ใช่ A Boom แรงๆฮะ ต้องอัพสกิลหนึ่งมันอยู่ที่การโจมตีปกติ ผมก็เชียร์ว่าใครอัพอันนี้ตันแล้ว พอจะมีงบเหลือ ให้อัพอันนี้ด้วย นิดหน่อยก็ถือว่าสามารถแถม damage ได้อัพสกิลหนึ่งไปด้วย ส่วนสกิลที่เหลือฮะอีกสี่ ห้า ห้าอันตรงนี้เนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยอัพหารเฉลี่ยก็ได้ทีละแปดก็ได้ทีละสิบก็ได้ อันนี้ไม่ค่อยซีเรียสเชียร์ว่าอันนี้ควรเต็ม อันนี้ถ้าไหวอัพเต็มก็สามารถอัพได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ W-Engine กันบ้าง W-Engine ก็ตามภาพเลยฮะดีสุดเลย Number one ก็คือนั่งของประจำตัวฮะ เพราะว่าให้ค่า base เอ ที เค ค่อนข้างเยอะชำนาญ Anomaly คืออื้อเลยฮะ เยอะมากๆ เอฟเฟกเนี่ยยังมีการเพิ่มฮะตรงนี้แปะธาตุได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตรงนี้ฮะจะมีการเก็บ stack นู่นนั่นของชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้นอีก เพราะใครต้องการชำนาญ Anomaly เยอะๆผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญมากโหดมากๆเชียร์ว่าใครพอจะมีงบเปิดหน้าของประจำตัวได้ก็เชียร์ประจำตัว ถ้าเกิดว่ามีคนถามฮะระหว่าง เอ็ม หนึ่ง กับประจำตัวผมเชียร์อันไหน ผมเชียร์ว่าเป็น เอ็ม ศูนย์ บวกประจำตัวมากกว่านะฮะเพราะใครที่มีงบก็สามารถดันไปตัวของประจำตัวเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปิดฮะประจำตัว ไม่ต้องห่วงฮะมันมีของฟรีที่เป็นตำนานใช้งานได้ดีมาโดยตลอดฮะก็คือ Whipping Gemini ฮะเรียกได้ว่ามาแลกฟรีขัดห้าได้ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตัวละครสาย Anomaly เกือบทุกตัวที่เพื่อนๆมีเนี่ยน่าจะแย่งอันนี้กันใช้ฮะใครที่ทำไหวก็ทำเพิ่มอีกก็ได้ อันนี้คือใช้งานได้ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะลองใช้อันอื่นมี บี พี ขัดเยอะๆอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้ตัวของ บี พี ได้ หรือว่าอัน ห้า ดาวก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าใครที่เป็นสายฟรีใช้ Whipping Gemini ไปเลย อันนี้คือครบจบแล้วก็ง่ายมาก ใครไปประจำตัวไหวก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันฮะ จะเป็นตามภาพตรงนี้ที่ผมแปะไว้ให้เลยเนาะ และก็ในส่วนถัดไปนะฮะ มาดูกันที่ Disk Drive หรือว่าแผ่นดิสกันบ้าง เราจะล็อกไปเลยเซตนี้เซตเดียวคือเซตสำหรับ Vivian โดยเฉพาะอยู่แล้วฮะ ก็คือเป็นเซตสี่ Python Melody อันนี้ อันนี้คือดีสุดแล้วไม่ต้องพูดเยอะ พยายามหา สี่ ชิ้นอันนี้ให้ได้เป็นอันยืนพื้นไปเลย ส่วนย้ำสองชิ้นเนี่ยผมให้อยู่ที่ สอง เซตก็คือเป็นเซตนี้ที่ให้เป็นค่าชำนาญ Anomaly หรือว่าเซตนี้ที่ให้เป็นค่าชำนาญ Anomaly เหมือนกันได้ ก็คือเหมือนกันฮะค่าเท่ากัน จะเป็น สอง ชิ้นไหนก็ได้แล้วแต่เอาอันที่ออฟรองสวยที่สุดใส่อันนั้นไปเลย ส่วน สี่ ชิ้นต้องเป็นอันนี้เท่านั้นเลย ก็จะให้อยู่ที่ สาม แผ่นดิส สาม แบบนี้ เชียร์ว่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดแล้วกับตัวของน้อง Vivian นะฮะ แล้วก็ทีนี้ต่อมานะฮะ เรามาดูกันที่ตรงออฟหลักกันบ้าง ออฟหลักเนี่ยแผ่นที่สี่ แน่นอนคือล็อกไว้เลย ความชำนาญ Anomaly เท่านั้น แล้วก็ออฟรองเนี่ยเกิดว่าใครอยากสวยๆก็พยายามหาไปตัวค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปเลย ช่องนี้เนี่ยผมเชียร์ว่าใส่เป็นโบนัส damage Ether ได้เลย ส่วนใครที่มันหา damage Ether ไม่ได้จริงๆจะใส่เป็น เอ ที เค ก็ได้ แต่ผมมองว่าโบนัส Ether คือดีที่สุดแล้ว ก็หาเป็นโบนัส Ether ให้ได้ไปเลยเนาะ แล้วก็ออฟรองเนี่ยถ้าเกิดว่าโชคดีพยายามหาได้ พยายามหาเป็นความชำนาญ Anomaly และตามด้วย เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ช่องสุดท้ายเนี่ยอันนี้มีคนถามกันเข้ามาเยอะ ผมได้ลองแล้ว สอง แบบนะทั้งควบคุมแล้วก็ทั้งพลังงาน ผมมองว่าใช้งานได้ทั้ง สอง รูปแบบแล้วแต่ใครอยากเอาชิลเอาเล่นง่าย เติมปั่นเสร็จได้ง่ายๆ ไปเลยตรงนี้เนี่ยใช้ไปต่อค่าฟื้นฟูพลังงานได้เช่นเดียวกันจะเล่นได้ง่ายมาก ส่วนใครที่เล่นแม่นๆหน่อยหรือว่าเล่นจริงเนี่ยมีแพรลงแพรดี้สามารถเลี้ยงเสร็จได้ ก็ใส่ไปควบคุม Anomaly ไปเลย แล้วก็ออฟลองเนี่ยพยายามหาเป็นความชำนาญ Anomaly กับ เอ ที เค เป็นหลักนะเม็ดอื่นๆก็เหมือนกันเลยฮะออฟลองเนี่ยพยายามหาเป็นค่าชำนาญ Anomaly เยอะๆ แล้วตามด้วย เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เป็นหลักประมาณนี้สำหรับตัวของแผ่นดิส Vivian นั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะสุดท้ายแล้วคือการเลือกใช้งานบังบูบังบูถือว่ามีผลไหมส่วนตัวผมมองว่าก็ถือว่ามีผลเหมือนกันเพราะว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีม Anomaly เน้นในการแปะธาตุเพราะฉะนั้นการเลือกใช้บังบูในการแปะธาตุก็ถือว่าค่อนข้างมีผลฮะจากพวกบังบูที่เน้นการแปะธาตุต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลย อย่างเช่นตรงนี้บังบูไฟฟ้าก็ได้ใครที่เป็นทีมไฟฟ้า หรือใครที่เล่นไฟก็เป็นบังบูไฟอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครคิดอะไรไม่ออกฮะจะเป็นบังบูตัวใหม่ก็คือบังบูโรบินผมลองแล่เอามา test แล้วบังบูตัวนี้จะมีความสามารถฮะในการ buff ถ้าเกิดว่าใครใช้คู่กับ Vivian มันจะช่วยแปะ Anomaly ธาตุอีเทอร์ได้ธาตุอีเทอร์ได้ประมาณนี้ ผมก็เชียร์ว่าเป็นบังบูตัวนี้เลยใครที่คิดอะไรไม่ออกฮะเพราะว่ามันต้องการแค่ตัวของ Vivian แค่ตัวเดียวเอฟเฟกก็ถือว่าทำงานแล้วก็คือใช้ตัวนี้ คู่กันเลยกับตัวของ Vivian แล้วก็ไปทุกตี้ไปเลย ก็คือครบจบที่ตัวเดียวไปเลยก็ได้ฮะ ก็เชียร์ว่าไปดัมโบตัวนี้ไปเลย หรือใครที่ไม่ได้ซีเรียสจะเป็นบัมโบตัวอื่นๆปรับตามทีมก็ได้ อันนี้ผมมองว่าแล้วแต่การพลิกแพลงของเพื่อนได้เลยนะฮะ ก็จบกันไปเลยนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของ Vivian ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ เราจะมาสู่ช่วงท้ายอีกหนึ่งครั้งแล้วกันฮะส่วนตัวผมมองว่า Vivian เนี่ยเป็นตัวละครที่แนะนำให้มีมากโดยเฉพาะเพื่อนคนไหนฮะที่มีตัวของ Anomaly เยอะๆ เป็น main สาย Anomaly หรือกำลังทำทีมตัวของ Anomaly และการผสมธาตุอยู่ Vivian ถือว่าเหมาะมากเพราะว่ามันลงได้ทุกตี้ทุกทีมเลย เรื่องการทำ Disorder ทำได้แรงมากยิ่งขึ้น แปะธาตุถือว่าแปะได้ดี แปะได้ไว damage นอกสนามหายห่วงฮะ คือมันแรง แล้วก็จัดจ้านมาก การใช้งานใช้งานได้ไม่ยากเลยฮะ พยายามเน้นเก็บ stack ให้ได้ ถ้าเกิดเราเล่นชิน เรารู้ว่าเก็บ stack แบบไหนได้บ้างเนี่ยตรงนี้ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้ยากเลย แม้ว่ามันจะไม่ได้ลิงจัดไปเลยฮะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เล่นไม่ยาก ฝึกนิดหน่อยเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้สบายๆ หายห่วงแน่นอน เพราะ Vivian เนี่ยถือว่าค่อนข้างครบเครื่องมากในทีมสาย Anomaly ใครกำลังมองหาตัวละคร sup ดีเบสอยู่ เป็นตัวของสาย Anomaly ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ตัวละครตัวนี้ แถมสำคัญเลยฮะ ตัวของ Vivian เนี่ยเป็นตัวละครกึ่งๆแนว sup เนาะ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีตัวละคร patch ใหม่ๆ สองจุดศูนย์ เป็นต้นไป และเป็นตัวละคร Anomaly ที่มีการแปะธาตุเป็นตัวนี้ยืนสายมานาน ผมบอกว่า Vivian เนี่ยก็คงสามารถเอามาเล่นต่อยอดในอนาคตได้ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่าในการเปิดใช้งานมากๆ เช่นเดียวกันฮะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อเยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ตัวของ Vivian น่าเปิดหรือเปล่า เพื่อนเปิดกันหรือเปล่าฮะ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะ และก็สุดท้ายเหมือนเดิมเลยนะฮะ ขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกเลยฮะ ใครยังเปิดตัวของ Vivian ไม่ได้สนใจอยู่ ก็สามารถไปเติมไปเลยผ่านทางร้าน Easy Card ไม่ว่าผ่าน ยู ไอ ดี ด้วยปลอดภัยให้ห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ หรือว่าใครอยากจะลองสุ่มเช็คดวงในรหัสดองโล กาชา Test ดวงมันๆก็มีร้านปกิจกิโลฮะ มีหลากหลายรหัสเลย สามารถลองไปเลือกกันได้ฮะ เช่นเคยและอย่าแปะไว้ให้แล้วทั้งสองร้านด้านล่างอธิบายคลิปนี้เลยฮะ สุดท้ายก็ต้องขอทุกคนเพื่อนๆเนาะฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดใหม่จากผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย